The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly โอ้โห หงส์แดง Liverpool ของพวกเรานี่มันบ้าพลังเรื่องการเสริมทัพจริง ๆ ครับพี่น้อง หลังจากวัน deadline ช็อกทั้งพรีเมียร์ลีกด้วยการปิดดีลอเล็กซานเดอร์ Isak ค่าตัว 125 ล้านปอนด์หรือราวๆ 5,500 ล้านบาท ย้ายจากนิวคาสเซิ่ลเข้ามาใส่เสื้อหมายเลข 9 ที่แอนฟิลด์เป็นการตอกย้ำว่า ปีนี้เราไม่มาเล่น ๆ นะเว้ย และดีลนี้ก็ทำให้ Liverpool ขึ้นแท่นทีมที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดในซัมเมอร์นี้ แบบไม่ต้องเถียงกับใคร เพราะรวมแล้วสโมสรควักกระเป๋าไปถึง 416.2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 18,312 ล้านบาท จ่ายจนเกาะอังกฤษสะเทือนเลยทีเดียว ลองดูตารางบิ๊กเซเว่นพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินกันครับ Liverpool 416.2 ล้านปอนด์ เชลซี 329 ล้านปอนด์ นิวคาสเซิ่ล 252.3 ล้านปอนด์ อาร์เซน่อล 252 ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ด 217.9 ล้านปอนด์ แมนซิตี้ 181.6 ล้านปอนด์ สเปอร์ส 175.3 ล้านปอนด์ เห็นไหมครับ Liverpool ทิ้งห่างเชลซีไปเกือบ100 ล้านปอนด์ ไม่ใช่แค่เสริมทัพนะ แต่คือประกาศชัดๆว่า เรากำลังสร้างยุคใหม่ ภายใต้อาร์เนอร์สล็อตที่จัดเต็มทั้งรุก ทั้งกลาง ทั้งแนวรับ ถามจริง เห็นเม็ดเงินที่ลงไปขนาดนี้แล้ว แฟนหงส์คาดหวังแค่แชมป์เดียวพอไหม หรืออยากให้ทีมกวาดหมดทั้งลีก ทั้งบอลถ้วย ทั้งยุโรป ฝากแฟนๆ TheKop ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยครับ ว่าซีซั่นนี้คุณมั่นใจแค่ไหนว่า Liverpool จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือจะไปไกลถึงถ้วยหูโตด้วย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly กันด้วยนะครับ กดแล้วขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้ถูกหวย รวยเบอร์ทุกคน